ท่านผู้โดยสารครับ เพื่อความปลอดภัย อีกสักครู่พนักงานต้อนรับจะสาธิตวิธีการใช้อุปกรณ์ต่างๆ ในกรณีที่มีเหตุฉุกเฉิน ขอความกรุณาท่านผู้โดยสารให้ความสนใจขณะที่สาธิตด้วยครับ และอุปกรณ์ต่างๆ รวมถึง ชูชีพ มีไว้ใช้ในเวลาฉุกเฉินเท่านั้น การนำลงจากเครื่องโดยไม่ได้รับอนุญาตเป็นการทำผิดกฎหมาย ขอบคุณครับ
Ladies and gentlemen, your safety is our first priority. The cabin crew will now demonstrate the safety features on board the aircraft. Please note that all emergency equipment, including life vests, are for emergency use only. Removing them from the aircraft is strictly prohibited.
นี่คือเข็มขัดรัดที่นั่ง
This is your seatbelt.
วิธีรัดเข็มขัดให้สอดหัวเข็มขัดเข้าด้วยกัน ปรับสายรัดให้แน่น
To fasten, insert the metal link into the buckle and tighten the strap.
วิธีปลดเข็มขัดให้ยกหัวด้านบนขึ้นและแยกปลายทั้งสองด้านออกจากกัน
To release, lift the metal flap.
เสื้อชูชีพเก็บอยู่ในกระเป๋าใต้ที่นั่งของท่าน กรุณาเปิดใช้ในกรณีฉุกเฉินเท่านั้น สวมเสื้อลงทางศีรษะ ติดสายรัดให้แน่น ดึงให้กระชับและผูกไว้ด้านหลัง
Your life vest is placed under the seat. Put the vest on over your head and tighten the strap around your waist.
ดึงแถบสีแดงเพื่อให้เสื้อชูชีพพองลมที่ทางออก ก่อนออกจากเครื่องบินเท่านั้น อย่าดึงแถบขณะอยู่ในเครื่อง
To inflate the vest, pull the red tabs only when leaving the aircraft.
ถ้าระบบพองลมปกติไม่ทำงาน ให้เป่าท่อลมสีแดงนี้
Blow into the mouthpieces if the inflation cords are not working.
หลอดไฟนี้จะทำงานอัตโนมัติเมื่ออยู่ในน้ำ
In the nighttime, pull the strap to activate the light bulb. This light bulb will be activated when immersed in water.
เมื่อมีการเปลี่ยนแปลงความกดอากาศภายในเครื่องบิน หน้ากากออกซิเจนจะหล่นลงมาอัตโนมัติ
Should emergency oxygen be required during the flight, oxygen mask will drop from the panel above you.
กระตุกหน้ากาก สวมหน้ากาก กรุณาสวมหน้ากากออกซิเจนให้ตัวท่านก่อนจะช่วยเหลือผู้อื่น
Secure your own mask before assisting others. Keep the mask on until advised by the cabin crew.
ทางออกฉุกเฉินบนเครื่องมี 8 ทาง 2 ทางด้านหน้า 4 ทางตรงกลาง และ 2 ทางด้านหลัง โดยสังเกตจากเครื่องหมาย Exit สีแดงเหนือทางออก
There are 8 emergency exits on this aircraft, 2 in the front, 4 over the wings, and 2 at the rear. All are clearly marked with red.
กรุณาศึกษาคู่มือความปลอดภัยอย่างละเอียดนะครับ ขอบคุณครับ
For more details, please read the safety instructions card in the seat pocket.
และในกรณีต้องสวมหน้ากากออกซิเจน ขอให้ท่านถอดหน้ากากอนามัยของท่านก่อนด้วยค่ะ ที่หรือทุกครั้งที่กัปตันเปิดสัญญาณแจ้งรัดเข็มขัด เที่ยวบินนี้เป็นเที่ยวบินงดสูบบุหรี่โปรดงดสูบบุหรี่รวมถึงบุหรี่ไฟฟ้าตลอดการเดินทางค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการเดินทางบนเที่ยวบินของเราค่ะ For your safety, please return to your seat whenever the seat belt sign is switched on. We recommend that you keep your seat belt fastened whenever you are seated. Please be informed this is a non-smoking flight. We wish you a pleasant flight. ท่านผู้โดยสารคะขณะนี้เราได้เดินทางมาถึงท่าอากาศยานนานาชาติดอนเมืองแล้วค่ะ เพื่อความปลอดภัยขอความกรุณาท่านผู้โดยสารยังคงนั่งประจำที่และรัดเข็มขัดที่นั่งจนกว่าสัญญาณแจ้งรัดเข็มขัดจะดับ ก่อนลงจากเครื่องโปรดตรวจสอบเอกสารและสิ่งของของท่านด้วยค่ะ ขณะนี้ท่านสามารถเปิดใช้เครื่องมือสื่อสารและอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆได้แล้วค่ะ ท่านสามารถรับกระเป๋าและสัมภาระของท่านได้ที่สายพานหมายเลข 11 สายการบินนกแอร์กัปตันวรพงษ์และนกแอร์ทุกคนบนเที่ยวบินนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่ไว้วางใจเดินทางกับเรา และหากมีข้อติชมประการใดเรายินดีรับฟังความคิดเห็นของท่านเสมอ เดินทางครั้งต่อไปอย่าลืมโทรหานกแอร์ที่ 1318 หรือที่ช่องทาง LINE @นกแอร์ หรือคลิกที่ www.nokair.com และตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 30 มิถุนายน 2567 สายการบินนกแอร์ร่วมกับศูนย์การค้าโรบินสัน ขอมอบสิทธิพิเศษ เพียงแสดง boarding pass ของท่าน ที่เคาน์เตอร์ลูกค้าสัมพันธ์ณโรบินสันทั่วประเทศ รับทันทีคูปองส่วนลดมูลค่า 200 บาท และสามารถนำไปใช้เป็นส่วนลด เมื่อมียอดซื้อสินค้าครบ 1,500 บาทค่ะ นกแอร์สายการบินของคนไทย ทุกเที่ยวบินมีรอยยิ้ม ขอบคุณและพบกันใหม่ค่ะ